โอเคครับผม มา มาต่อกันในวันที่สอง แบบต่อเนื่องเลยนะ เมื่อกี้นี้ผมก็ไม่ได้กดลงเองนะครับผม YouTube ถูกตัดไป ถ้าอย่างนั้น เฮ้ย คุณฟอสมาหลังยี่สิบเจ็ด เอา ตีต่อเลยแล้วกัน จากเมื่อกี้นี้กำลังดูคุณฟอสตีอยู่ แต่ว่าพลาดไปเรียบร้อยแล้ว คุณสอง ไม่อยู่ในการคำนวณสักเท่าไหร่ มารอบนี้ ตีหลังที่ยี่สิบเจ็ดต่อ ทำทำ ทำทำว่างั้นเถอะ ลงเป็นเสาล่อเป็นเสา แต่ว่าซุปเปอร์เยติเอาตรงกลางออกหมดแล้วนะ ผมเข้ามาเนี่ย ลูกบอลไฟปูมบึ้ม บึ้มบั้ม อ้าว แล้วแอร์นี่เหลือไว้ทำไมเนี่ย แอร์หนอนเนี่ยเหลือไว้ทำไมเนี่ย มีทอร์นาโดซะด้วย เอฟดี เอฟเปิด skill โอเค คิง โอเค คิงก็ไปนู่นละ งานดีนะคิง งานดีจริงปะลูกบอล โอเคครับผมสวย จัดว่าเด็ด ลูกบอลได้ใช้ หลังนี้น่าจะสามดาวอยู่นะ น่าจะสบายสบายนี่แหละ นี่มีฟินิกไหม ไม่มีครับผม แต่ถ้ามีฟินิกช็อตนี้จะเฉิดฉายอยู่นะ แต่ว่าบ้านนี้ยังไม่มีผู้กล้า เออ บ้านนี้ยังไม่มีสัตว์เลี้ยง ไม่มีผู้กล้าคืออะไร มายังไงครับผมคุณ อาร์ พี จี ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้นี้โดนตัดไปเรียบร้อยแล้ว บินเลย แต่ก็ดีแล้วแหละครับ ตัดของ อี พี หนึ่งออกไป มาเริ่มใน อี พี สองกันดีกว่า วันที่สองของจริง คนที่มาตามย้อนดูจะได้รู้ไงครับว่า เออ อันนี้เป็นวันที่สองจริงนะ ไม่ได้อยู่ในไลฟ์ของวันแรกครับ นี่ไง วันที่สองเพิ่งเริ่มเลย เปิดไปสองไม้สี่ดาวครับผม อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อดี หาหลังที่ตัวเองชัวร์ๆไปก่อนนะ หลังไหนที่มีความมั่นใจ เมื่อกี้เขามีตัวเดฟบ้านไหม สรุปคือเขาใส่ตัวเดฟบ้านอะไร ผมอยากจะรู้จริงๆ ไหนขอดูหน่อยซิ มีรูซะด้วย ฮะ อ๋อ มีหม้อไฟอยู่ด้วยนะ นี่ครับ ตัวเดฟบ้านมีหม้อไฟอยู่ เออ แต่ว่าเยติช็อตหมด ช็อต แล้วก็ skill ควีน ปาดเรียบ เรียบร้อย จัดว่าคุ้มเลยครับ สำหรับซูเปอร์เยติ ถึงจะไม่ได้อินเฟอร์โนเส้นเดียวก็ อินเฟอร์โนเดี๋ยวครบ สรุปแล้วก็ถือว่ามีตัว def ที่ค่อนข้างจะดีใช้ได้ เฮ้ย คุณฟอร์มลาวมา มีไหมผู้กล้า คุณฟอร์มลาว โอเค รอบนี้ผู้กล้ามีครบ แต่ว่าไม่ได้ boost มานะ เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลย ใช้เป็นยาช็อต กด skill ควีนไปก่อนครับผม ไม่แตก แต่ว่าใช้เป็นยาช็อตช่วย อื้อฮือ ได้ป้อมธนูด้วย จัดว่าคุ้มครับ ช็อต อ่า ทำไมไม่ช็อตให้ อ๋อ ให้อันนี้พังไปเลย เอาไว้ทำไมอย่างละ อย่างละจึ้งอะ เอ้า ทำไมอะ เขาเหลือไว้ทำไมป้อมธนูกับเนี่ย ไม่ใช่ยาช็อตให้หมดอะ อ้าว ทำไมอะ เอ๊ะ เอาละ โอเค ลงยาช็อต ฝั่งเนี้ย บึ้ม บึ้ม มังกรสองตัว มังกรตีบ้าน ยิงปู่ บึ้ม หายเรียบ โอเค ลงยาช็อตไปครับผม นี่สเต็ปช็อตแบบใหม่เหรอ ให้ผมตีหลังสี่ไหม โอกาสแตกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงดีครับ ยังไงดีอะ ให้ผมตีเองไหมล่ะ คุณ พี จีรอก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวรอดูหลังไหนง่ายๆที่ว่ามั่นใจ ให้ตีดูไหม แต่ผมบอกเลยทุกแคนนะ เจอแคนเนี้ยก็คือแข็งอะ แคนเขาแข็งมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาคนที่แบบมีความมั่นใจครับ ว่าจะตีแบบ ได้ชัวร์ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนุ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง กลับมากันอีกครั้ง ยังไม่พลาดนะบ้านใหญ่ ยังไม่พลาดนะบ้านใหญ่ ยังไงคุณนุ เลือกเลยไหมล่ะ จิ้มหลังไหนดี เอาหลังที่ชัวร์ๆไว้ก่อนนะ สองของเราตีแตกไหม ไม่แตกครับผม หลังสองไม่แตกนะ ตีพลาดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลง เรือเหาะไปไม่ถึงอ่ะ ที่จริงถ้าเกิดเราเล่นเรือเหาะทีหลังอะน่าจะดีนะ ความคิดผมอะนะ ไม่อยู่ในการคำนวณนะสิ นี้ก็ ตอนแรกเราก็กลัวเรื่องปราสาทแคนเนาะ แต่ปราสาทแคนเขามีแค่ตัวธนูเดฟบ้านนะ เนี่ย ตัวธนูล้วนๆเลย ผมละงงว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ยังไงโอกาสสามดาวก็น้อย ผมวัดเลย เอาสองดาวชัวร์ๆไว้ก่อนครับ ใช่ครับ เอาสองดาวไว้ก่อนเนี่ย ลงเรือเหาะมาแบบนี้ก็เลยโดน damage หนัก ก็เลยมาไม่ถึงตรงกลางเลยครับ ค่อนข้างน่าเสียดาย ถ้าบินมาถึงตรงกลางได้แล้วตรงกลางแตกโอเคครับ ถ้าเยียเสียตรงกลางได้หมดโอเคเลย แล้วก็ถ้ามีบอลลูนมาเก็บแอร์ได้นะจะโอเคมาก เอาซูเปอร์บอลลูนมาผสม แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเราต้องลงแบบว่าเรือเหาะที่หลังสุดอะ จะดีครับ มั่นใจว่าน่าจะได้บ้านแน่นอนเรือเหาะที่หลัง มาถึงก็กด skill queen เก็บแอร์ไปก่อน แล้วก็เล่นมังกรเล่นผู้กล้าไปก่อน เรือเหาะบินตามมาทีหลังสุด น่าจะ work work คุณนุจัดหลังสี่เลยเหรอ ไหนคุณนุคุณนุวางแผนหลังไหนไว้เปล่า เอ้ยนี่ใครตีอ่ะ คุณฟอสตีหลังสามสิบแล้ววะ อ่าอ่าอ่าเก็บสามดาวให้ก่อนนะ เอาก่อนเอาก่อน ใจร่มๆ ยาม่วง หนึ่งขวด เจ้าชายตีเจ้าชายตีโอเค ยาม่วงให้เจ้าชาย คิวลูกบอลคิง หายเรียบ เรียบลาบ ตอนนี้ยังเหลือ skill ปู่ครับปู่เดินดินเหรอเนี่ย skill ปู่เลย ปู่เดินดินปู่เดินมา ยิงไม่รอดแล้วครับ แต่น่าจะได้สามดาวแล้วแหละ เอ้าแล้วปีนไปไหนวะ ปีนเลี้ยวเฉยเลย ตรงยาม่วงปุ๊บเลี้ยวเลย ปีนเจาะกำแพง อม ยังไงผมก็ได้ตีบ้านสิบเจ็ดสิบแปดแน่ ได้ครับผม มีแต่บ้านสูงๆอ่ะบ้านสิบเจ็ดสิบแปดนี่เพียบเลยเนี่ยลองดูว่าหลังไหนเรามองว่าตีง่ายสุดก็ตีหลังนั้นไปก่อนก็ได้ครับ คุณนุ้เล็งหลังไหนไว้ เล็งหลังสี่เหรอ เนี่ยหลังสี่ซุปเปอร์เยติโหดนะอาจจะหมดนะ มาถึงเราเปิดเจ๊ขวาสุดครับอันนี้เล่นง่าย เจ๊ขวาสุด skill queen เก็บแอร์ให้สักสองอันด้านไหนก็ได้ครับ ที่เราถนัดอะได้หมด แต่อันนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่ากระต๊อบนี้เลือดมันน้อยมาก โดน queen ยิงทีเดียวพังเลยนะกระต๊อบผู้ช่วยเนี่ยต้องระวัง ผมเคยพลาดละ ลง queen ปุ๊บ queen หันไปด้านบนยิงออกไปไหนไม่รู้ เคยเหมือนกัน ต้องระวังให้ดีครับ เจ๊เก็บได้กลุ่มหนึ่งเยติเก็บได้กลุ่มหนึ่ง queen เก็บแอร์ได้สองอันอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ยิง skill queen ด้านนี้ก็ได้ ถ้าคนเล็งเป็นนะนะ ก็หวาดเสียวอยู่ว่ะ queen ควรหลีกเลี่ยงปืนอย่าเด้งดึง หลังสี่ได้นะ หลังสี่คุณ อาร์ พี จี ก็น่าจะไหวป่ะเฮ้ยคุณคุณรู้ที่หลังเจ็ดนี่ว่ะ แต่บ้านแตกไปแล้วครับ ยังเหลือมังกรอยู่ หลังเจ็ดคล้ายๆกับบ้านบนนี่ว่ะ มังกรล้วนๆเจ๊เปิด skill มาเก็บแอร์ไปหนึ่ง แล้วก็เอาหอกตี แล้วก็เอาหอกตีตี ตี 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 ตีโอเคดิกกี้จัดว่าเด็ด แต่ดิกกี้เสียชีวิตไปแล้วครับเจ๊ก็เสียชีวิตเหมือนกัน ผมใส่แอร์ฝั่งนู้น queen จะเก็บแอร์ได้ปะวะ queen โดนเด้งดึงครับไม่รอดละจังหวะนี้ โดนปืนใหญ่เด้งดึง skill คู่มาเลย ต้องมียาแช่ เออ ยายา ยารอดหรือเปล่ามังกรเสียชีวิตนะ เรียบร้อยครับมังกรเสียชีวิตไปแล้ว ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ อุ้ย หม้อไฟ ลุ้นอะไรหม้อไฟ ยาเสารอดตรงไหนดี ยาเสาใช้ไปยัง โอเค ยาเสาหนึ่งขวด มีทอร์นาโดด้วยครับ เหลือแอร์อันหนึ่งอ่ะ แต่เจ้าชายมี skill อยู่นะ เจ้าชายกดใช้ skill มาครับ แม่ น่าเสียดายแอร์อันนี้ มีใครสามารถเก็บได้ แอร์อันสุดท้าย น่า น่าเสียใจ น่าเสียดายมากๆ แอร์สุดท้ายเสียดาย เอ้ย ฟินิกซ์ ฟินิกซ์พลิกเกม เจ้าชายมีฟินิกซ์พลิกเกมว่ะ เอาว่ะ เมื่อกี้ผมมองว่าไม่แตกนะ ผมไม่ได้เห็นฟินิกซ์เว้ย ก็ว่านึกว่าเจ้าชายเอาตัวอื่นมา ฟินิกซ์พลิกเกมได้ว่ะ ผม อืม มาพี่คราบ มาพี่คราบ มา มาอะไรมาพี่คราบ ตึง ฟินิกซ์เอาให้ เอาให้ เฉยเลย เออ โอเคครับผม ถือว่าสวยนะ จัดว่าเด็ด เอาทีมเราว่ายังไง มีใครเล็งยี่สิบแปดตียี่สิบหก แต่บ้านเขาเป็นแบบ อะไรวะน่ะ รู้จะได้รถไฟสูง รถไฟสูงหรือเปล่า เอารถมาผิดหรือเปล่า คิง ลูกบอลคิงเด้งไปนู่นครับ รถไฟสูงว่าไง ไหนรถไฟสูงกันดิ รถไฟสูงกันดิ โอ้โห หรือว่าเล่นเป็นเยติอ่ะ เรือหอบินไปที่หลังไปเอาบ้านเหรอ เจ๊ว่าไง เปิด skill ตี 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 อ่า เล่นเป็นเรือหอจริงๆด้วยครับ ตี เฮ้ย ปืนอัปเกรด โอ้โห ปืนอัปเกรด ยิงยังดุ แล้วเจ๊หลับเลยครับ จังหวะนี้ แล้วเจ๊ไม่ตีบ้านนะ ผมบอกเลยครับเซตนี้ ถ้าเราเจอบ้านสิบแปดนี่เล่นเจ๊ เจ๊เก็บแค่ป้อมรอบๆได้อย่างเดียว เอาล่ะ ฝั่งนี้ก็ว้าวุ่นเหมือนกันครับ ไม่สามารถเอาบ้านได้สำเร็จ เจอแข็งๆกันเลยทีเดียว ผมตีไม่ไหวหรอกจานหลังสี่อะ บ้านผมเอาจริงภาษีแค่สิบห้ากลางๆอยู่ ภาษีการตีอะคุณรู้โหดอยู่ โอ้โห มีมีมังกรด้วยสิบเอ็ดแล้วว่าจัดว่าโหด มีบาร์บีคิวเปล่า ถ้ามีบาร์บีคิวก็ภาษีพอๆกับคุณ อาร์ พี จี แหละมั้ง ได้อยู่ละมั้ง เจ๊โดนป้อมนี้ยิงตุบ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 ไปเลยครับ ป้อมนี้ยังโหด ป้อมอัปเกรด ไม่มีจานบาร์บี อ๋อไม่มีบาร์บีคิวด้วย จะเล่นยากหน่อยไม่มีบาร์บีคิว มีซุปเปอร์เยติที่สามารถตีบ้านได้ครับ ซุปเปอร์กอบลินก็ตีบ้านได้อยู่ ถ้าชัวร์ๆก็คือพยายามเอาสองดาวไว้ก่อน หอกเจ๊เพิ่งซื้อเมื่อกี้เวลสิบสี่ โอ้โห เพิ่งซื้อซะด้วย แต่ของมันต้องมีนะหอกเจ๊อะ ของเขาดีจริง ยากจริง บ้านล่างๆว่าไง คุณออคิดอะ คุณออคิดยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย แรง รออะไรล่ะ แรงอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง บ้าน อะไรนะ ไอ้ป้อมปืนอันเนี้ยโหดจัด ยิงตุบตุบตุบ ตุบตุบตุบหาย ให้ผมท้าทายตัวเองหน่อยไหม หลังสี่อ่ะ ก็ได้นะ คุณ อาร์ พี จี หลังสี่ผมมองว่าตีง่ายอยู่แหละ มีโอกาสแตกสูงอยู่แหละ อุ้ย ประมาทไม่ได้นะ คุณ อาร์ พี จี ถ้ามีบาร์บีคิวอ่ะ อาจจะได้ครับ ลงเจ๊ฝั่งขวาสุด ลง skill queen ถ้าเป็นผม ผมก็น่าจะเอา queen เก็บ แนวเนี้ย แนวตั้งอ่ะ ให้ queen เล็ง เล็ง อ่า ห้องทดลองครับ ลง queen ตรงนี้ ตรงเมาส์ผมอ่ะ ลง queen ตรงนี้ แล้วรอ queen ยิงเรือนสัตว์เลี้ยงพังก่อน หันลงมายิงห้องทดลอง ก็ยิง skill queen ลงมา น่าจะได้แอร์สองอัน พลังชีวิตสองพัน ได้แอร์สองอัน ส่วนแอร์อันนี้ก็เดี๋ยวเรามีน้ำยาแช่ไว้ก็เอาไว้ใช้กับแอร์อันนี้ก็ได้ครับ ยาอะไรนะ ยาเสาเหรอ เออ อันนี้ต้องเก็บไว้ เยติเข้าไปตรงกลาง โหมมังกรจากทางด้านบนนะ เพราะว่าป้อมเต่าหันแบบนี้ครับ อันนี้ป้อมเต่าเนี่ยเจ๊เก็บไป แต่มังกรต้องโหมจากทางด้านนี้ ทั้งแนวเข้ามา อาจจะได้อยู่ ยาเสาก็ต้องเก็บไว้ใช้ตรงกลางนี่แหละ ยาเสา skill ปู่หรือว่าอะไรยังไง เก็บไว้ตรงกลางเลย เฮ้ย แล้วผมเป็นไรเนี่ย Wi-Fi ขึ้นเนี่ย หลังสี่ผมมองว่าโอกาส